สวัสดีครับผมตอนนี้ผมพีทนะครับเดินจากที่พักมาที่ถนนเลียบชายหาดนะครับ ตรงพัทยากลาง ก็มาดูครับบรรยากาศทะเลยามเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลา8โมงเช้าครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีน เยอะมากเลยนะครับ กำลังจะลงเรือสปีดโบ๊ท ไปที่เกาะล้านกันนะครับ ครับ ผมก็มาเดินเล่นตอนเช้าด้วยครับ ก็มาหาของ ทานตอนเช้านะครับ พร้อมมาเดินดูบรรยากาศไปด้วย ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นฮาร์ดร็อกคาเฟ่นะครับ ที่ผมเดินขึ้นไปนี่จะมุ่งหน้าไปทางพัทยาเหนือครับ วันนี้ทัวร์จีนเยอะมาก เมื่อวานผมไปนั่งทานข้าว ก็ตอนเย็นๆก็มีทัวร์ครับมาลง เยอะมากจริงๆครับ ผมจะพาเดินไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่ตอนเช้าที่พัทยา ของกินนี่หากินยากมากครับ เพราะว่า ผม คิดไปเองครับว่าเขาน่าจะขายของตอนกลางคืนกัน แล้วก็ เช้ามาก็นอนกันนะครับแล้วก็มาเปิดทีก็ตอนเย็นๆ นี่ครับนักท่องเที่ยวจีนครับเยอะมาก เดินไปข้างหน้าไม่รู้ว่าจะมี ร้านอาหารเช้าอะไรนั่งทานบ้างหรือเปล่าครับแต่ว่าเดินไปเรื่อยๆ
啊，有泳裤买泳裤，泳衣美女有泳衣好吗？
来来来，给我这边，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 哎。
ข้างหน้าก็ยังมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ทยอยเดินกันเข้ามาเรื่อยๆ ครับเดี๋ยวผมจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม